นี่นะครับสภาพวันๆมีแต่เรื่อง สตาร์ทรถแล้วนะครับ บิดมีแต่เสียงล้อไม่วิ่งนะครับ ใช้ตัว T เบอร์ 8 นะครับ หมุนน็อตออกให้หมดให้เรียบร้อยนะ และค่อยๆดึงแข้งออกมาได้เลย วางเอาไว้นิ่งๆ ระวังมันจะวิ่งหนีกันด้วยล่ะ ชุดสายพานก็ไม่ได้ขาดนะครับ ยังปกติดีอยู่ ชุดคลัตช์ก็ยังปกติดีนะครับ ส่วนที่ไม่ปกติก็คือนี่เลยครับ ชุดเม็ดน้ำหนักหน้า จานใบพัดครับ น็อตล็อกครับ หลุด นี่แหละครับต้นเหตุสาเหตุ เดี๋ยวทำการแก้ไขนะครับ ใช้บล็อกยิงเลย ดูสายพานดีๆด้วยนะครับ เข้าล็อกหรือเปล่า ย้ำน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลองสตาร์ทดูนะครับ ใช้งานได้แล้วนะครับ แต่มันยังไม่จบนะครับ ขั้นตอนกระบวนการทำเดี๋ยวเราให้สายพานขยับตัวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวดับเครื่องนะครับ แล้วไขย้ำไปอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับ เมื่อถอดออกมาแล้วก็ย้ำไปทั้งสองตัวเลยนะครับ ป้องกันการหลุดอีก แน่นตึ๊บ